สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บีมารีวิวรถให้คุณลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหารถกระบะแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์นี้สำหรับแบรนด์นี้เนี่ยยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับ Isuzu D-max นะคะคันนี้เป็น Isuzu D-max 1.9Z นะคะ Hi-Lander เป็นรถกระบะแคปยกสูง เกียร์ธรรมดาตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินคันนี้เป็นรถปี 2022 นะคะเลขไมล์ 67,000 กว่ากิโลเมตร ราคาตั้งขาย 485,000 บาทเท่านั้น ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนแค่ 7,000 ไปลายๆนะคะ คันนี้ใครที่สนใจนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆตัวรถกันก่อนดีกว่าค่ะ สำหรับไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าจะเป็นโทนสีแบบเทาดำนะคะ เทาเข้ม ตรงกลางประดับด้วยโลโก้สัญลักษณ์ของแบรนด์เขาเลยนะคะ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้ในส่วนของแม็กจะเป็นล้ออัลลอยเดิมจากโรงงานขอบ 17 นะคะ ในส่วนของยางก็ยังใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับเป็นโครเมียม ด้านหลังมีแม็กไลเนอร์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ออปชั่นนะคะจัดเต็มเลย แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วย นะคะ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากๆ น้องๆ ป้ายแดงเลยสวยใหม่กริบเลยนะคะคันนี้ใครที่สนใจนะคะ เครดิตปกติหรือไม่มีเครดิตไม่เคยผ่อนอะไรเลย ก็สามารถซื้อรถได้เช่นกัน นะคะ อายุงานเริ่มต้นที่ 6 เดือนหรือว่าผ่านโปรแล้วนะคะ ทักเข้ามาคุยมาสอบถามกันได้เลย ด้านในนะคะ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ในส่วนของวิทยุจะเป็นวิทยุเดิมจากโรงงานรองรับ FM AM AUX Bluetooth นะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ เป็นแอร์อนาล็อกเกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะคันนี้ ภายในถือว่าสวยกริบนะคะ ในส่วนของเบาะจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ สภาพเบาะก็อย่างที่คุณลูกค้าชมอยู่นี้เลย ไม่ขาดไม่เยินนะคะ ในส่วนของตัวรถก็จะการันตีโครงสร้างกันเลยนะคะ ว่าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมในรถของเราเนี่ยรับประกันเลยว่าไม่มีกลับสีกอไม้เล่มไม่สูญหายชำรุดนะคะ สามารถซื้อได้เลย ซื้อสดก็มีเล่มพร้อมโอนเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ สามารถจัดได้เลยนะคะ เรา มีรถเรามีที่มาที่ไปมีเล่มพร้อมโอนนะคะ สบายใจได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นแผงเซ็นทรัลล็อกนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านอย่างที่คุณลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่อง 1.9 ลิตรหรือว่า 1,900 ซีซีนะคะ ดูสภาพรถของเราได้เลยนะคะ สภาพเดิมๆ สวยกริบนะคะ น้องๆป้ายแดงเลย รอยสีรอย QC มาจุดต่างๆ จากโรงงานนะคะ มีอยู่ครบทุกจุดนะคะ สภาพห้องเครื่องแห้งไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมัน รถไม่เคยเปลี่ยนชิ้นส่วนใดๆมาก่อนเลย แผ่นกันความร้อนไม่ขาดไม่เยินฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสีเดิมบางทั้งคันนะคะคันนี้ใครที่สนใจนะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ เพจตัวรถยังอยู่คันหน้าไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ คันหน้าเดิมๆเลย สวยกริบเลยนะคะคันนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะกดลิงก์ที่ใต้โพสต์นะคะบีแปะลิงก์ไว้ใต้โพสต์กดลิงก์และแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Isuzu D-max 1.9Z นะคะ Hi-Lander เป็นรถกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดารถปี 2022 เลขไมล์ 67,000 กว่ากิโลเมตร ราคาตั้งขายอยู่ที่ 485,000 บาท ออกรถฟรีดาวน์นะคะ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถซื้อรถคันนี้ฟรีดาวน์ได้ ทักมาคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะคะสำหรับคันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาลงคลิปใหม่ๆ ลูกค้าจะได้เข้ามาชมกันนะคะ มีรถใหม่ๆเข้ามาให้คุณลูกค้าได้ชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ